เอาขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเนาะ คนเรานี้โชคดีมาก โชคดีที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ โชคดีที่ได้เกิดเป็นชาวพุทธ และเราก็โชคดี ที่ได้เกิดเข้ามาในพระพุทธศาสนา โชคดีที่ได้มีโอกาสฝึกจิตฝึกใจ เดินตามรอยบาทพระศาสดา โชคดีที่เราเกิดมาในยุคใหม่ ไม่ว่าจะเป็นยุคใหม่หรือยุคเก่า ยุคไหนก็ตาม อาตมาคิดว่าเรามีกายกับจิต เราเอากายกับจิตนี่เอามาไว้ฝึก กายกับจิตก็คือรูปกับนาม เราจะต้องเดินตามรอยบาทพระศาสดา เพื่อที่จะดับขันธ์ ดับรูป ดับนาม การดับรูป ดับนามก็คือการไม่เกิดใช่ไหม เพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องไม่เกิดอีก เราต้องฝึกจิตของตัวเอง เราต้องฝึกให้เป็นผู้ใหม่อยู่เสมอ เราจะไม่อยู่กับอดีต เราจะไม่คิดแก้ไขอดีต เราจะอยู่กับปัจจุบัน วันใดวันหนึ่งเราก็จะต้องตาย โอกาสที่เราจะได้ฝึกฝนอบรมจิตใจของตัวเอง เรามีมากกว่า หลายๆคนในโลก ที่สำคัญเรามีวิริยะสังวรคือความกล้าหาญ ถ้าเรามีความกล้าหาญเดินตามรอยบาทพระศาสดา กล้าหาญทำความดีต่อตนเอง กล้าหาญออกจากบ้านออกจากเรือน การสละออก การสละออกเดินทางสู่การค้นพบตัวเองเป็นการสละออกที่คุ้มค่ามาก ถ้าเรามีความกล้าหาญในจุดนี้ ถือว่าเรามีวิริยะสังวรแล้ว วิริยะก็คือความเพียร การเพียรเราต้องเพียรให้ถูกต้อง ถูกวิธี เรียนรู้ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อที่จะเดินออกจากสังสารวัฏ ทำให้เราเข้าใจว่าทางออกจากสังสารวัฏมีอยู่จริง เชื่อมั่นในพระศาสดา เชื่อมั่นในพระปัญญาตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยความเคารพนอบน้อม เชื่อมั่นในสิ่ง ที่มันเกิดขึ้นมาแล้วในโลกนี้ นั่นมันเป็น ผล การเราใช้ชีวิตอยู่นี่มันเป็นผล ที่สำคัญเราต้องหาเหตุให้เจอ เหตุก็คือต้นตอแห่งการเกิด เหตุก็คือการดับ เราไปเห็นเหตุนั่นแหละ เป็นสิ่งที่เราจะต้องดับ เราจะดับที่ผลไม่ได้ เราต้องดับที่เหตุ เหตุเป็นต้นตอ เรามีต้นเหตุ แล้วก็ปลายเหตุ เราเกิดมาเดินอยู่บนทางสายกลาง เดินอยู่ในโลกแห่งมายา เหมือนกับเราอยู่กับโลกสมมุติ <coughs> แต่การใช้ชีวิตของเรา ในชีวิตนี้ พยายามใช้ชีวิตให้เกิดประโยชน์ ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขความปลอดภัย เรามีกายนี้ แล้วก็จิตเอาไว้ฝึก กายก็คือรูป จิตก็คือนาม รวมแล้วก็เป็นรูปนาม รูปนามก็คือขันธ์ห้า รูปหนึ่งนามสี่รวมกันเป็นห้า เรามีกายแล้วก็จิตเอาไว้ฝึก เพื่อที่จะทำลายมัน การเรียนรู้กาย เรียนรู้จิต กายนี่ก็เหมือนรูปธรรม จิตก็คือนามธรรม เราจะทำลายกายและก็จิตของเรา ด้วยการไม่เกิด แต่ถ้าเรายังรักการเกิด เราก็ไม่ต้องปฏิบัติ เพื่อที่จะเรียนรู้ในสิ่งนั้น การที่เราได้เรียนรู้ และการเดินทางสู่การค้นพบตัวเอง อาตมาคิดว่าเราโชคดีกว่าหลายๆคน โชคดีกว่าสัตว์ทั้งหลายที่ไม่มีโอกาสได้ปฏิบัติเจริญสมาธิ ให้เราคิดว่าเราเป็นผู้ใหม่อยู่เสมอในการฝึก ต้นไม้ เมื่อยังเล็กเป็นต้นกล้าอยู่ เราจำเป็นต้องมีหลักไปประคองไว้ ป้องกันไม่ให้มันล้ม รากขาดตายเสียก่อน เราต้องประคองเอาไว้ การที่เราจะมีอารมณ์ไปประคองไว้ก็คือการเจริญสมาธิ ถ้าเรามีสมาธิไปประคองอารมณ์ไว้ รากที่มันกำลังจะเน่าจะตายเสีย มันก็จะฟื้นขึ้นมาอีก ถ้าเรามีสติอยู่กับสมาธิ มีสัมมาสติ มีสัมมาสมาธิ ผู้ที่หวังความเจริญก้าวหน้า จำเป็นต้องบูชา สิ่งที่ควรบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนให้เราบูชาในสิ่งที่ควรบูชา บูชาในสิ่งที่เราจะต้องบูชา ศรัทธาในสิ่งที่เราจะต้องศรัทธา ศรัทธาในกรรม ศรัทธาในวิบาก ศรัทธาว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน ศรัทธาว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้ที่ตรัสรู้แล้ว ศรัทธาในองค์พระธรรมของตถาคต ความก้าวหน้าของเราอยู่ที่ศรัทธาอินทรีย์ การประพฤติปฏิบัติของเราจะอยู่ที่อินทรีย์ศรัทธา ให้มองว่าพระตถาคตเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เป็นหลักใจป้องกันความเห็นผิดและอกุศลกรรมต่างๆ มิให้ย้อนกลับมากำเริบในอีกในชาตินี้หรือชาติหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นเรามีกายกับจิตเอาไว้ฝึก เพื่อที่จะเดินข้ามทะเลสังสารวัฏ เราจะเลือกเดินข้ามทะเลสังสารวัฏได้โดยวิธีใด ที่สำคัญเราควรมีเรือ เรือนี่แหละเปรียบเสมือนกับศีลหรือสติ เราเอาสติของเราเนี่ยเป็นเรือ เราควรที่จะมีไม้พายที่มีกำลังด้วยสมาธิ ถ้าเรามีศีลแล้วมีเรือแล้ว เราจะต้องมีไม้พายด้วยเป็นสมาธิ ที่สำคัญเราควรใช้กำลังพายนี่ด้วยปัญญาของเรา ถ้าเรามีกำลังของศีลสมาธิและปัญญา เราจะมีปลายทางคือการเปิดประตูพระนิพพาน ปิดประตู อบายภูมิ ด้วยเที่ยวเรือแห่งมรรคมีองค์แปด ไม่มีเที่ยวเรือไหนที่จะเท่ากับเที่ยวเรือของอริยมรรคมีองค์แปด เรือเที่ยวนี้สำคัญมาก เรือเที่ยวนี้น่าศึกษาค้นคว้า เรือเที่ยวนี้น่าเดินตาม เรือเที่ยวนี้จะพาเราหลุดพ้นจากสังสารวัฏตามความเป็นจริง ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขกายสบายใจ และขอให้ทุกคนทุกท่านจงรู้และเห็นธรรมตามความเป็นจริงในชีวิตนี้ ทุกคนทุกท่านด้วยเถิด